สวัสดีค่ะ ก็วันนี้น้องพิมปากแตกหนูก็เลยลงมาหาแม่ แล้วหนูก็เจอ แล้วแม่ก็ให้ทาตัวนี้ค่ะ คือมาสเตลค่ะ แล้วหนูรู้สึกว่ามันหาย มันหายมันหาย
หายอะไรคะ หายเจ็บไหม
หายเจ็บค่ะ หายเจ็บตอนแรก
เป็นตรงไหนคะ ไหนขอดูสิคะ
ตรงนี้ นี่ค่ะ
มันทำไมคะ
มัน
มันแตกใช่ไหม
มันใช่ค่ะ มัน มันแตก
อ่ะงั้นทานเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตทาให้ดูนะคะ
<laughs>
แล้วเราก็จะตอนแรกก็เราเราปาดตรงที่มันเกินกันนะ แล้วเราก็บีบก็บีบแค่นี้นะ
โอเคค่ะ
ทาทาทา
อ่า แล้วตรงที่ตรงนี้ล่ะคะ ตรงตรงที่มันแตกข้างล่างอีกนิดนึง อ่าทาไว้ อืม โปะไว้ โอเค
ค่ะนี่ค่ะทาอย่างนี้นะคะ
บ๊ายบาย
ทุกๆวันอย่างนี้ก็หายแล้วค่ะ บ๊ายบาย ซื้อตัวนี้ด้วยนะคะ